สวัสดีเพื่อนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการชาสร้างไฟล์ patch วาย เอ็ม แอล นะครับ ซึ่งตัว patch ตัวนี้นะครับ มันจะทำให้ แก้ไขเกมบางเกมที่มีปัญหาเรื่องประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็มีปัญหาเรื่องกราฟิกอะไรต่างๆนะครับ มันจะแก้ไขได้บางส่วนและก็บางเกม แน่นอนว่าตอนนี้ตัว patch ตัวนี้นะครับ ถ้าเราสร้างมาแล้วมันจะรองรับเฉพาะบางเกมเท่านั้นนะครับ ซึ่งตอนนี้ใน list ของเกมที่มันรองรับนะครับ มันมีอยู่ประมาณเอ่อสามสิบเก้า ไม่ใช่สิ ห้าสิบแปด เกมนะครับ list รายชื่อเกมก็มีประมาณนี้เลยนะครับ เอาละ คร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับเกมที่มันรองรับตัว patch ตัวนี้ เอาละวิธีสร้างไฟล์ตัว patch ตัว วาย เอ็ม แอล ตัวนี้นะครับ ก็ ให้เพื่อนๆสร้าง ไฟล์ ให้ไปที่ตัวโปรแกรมตัว Rpcs3 ก่อนนะครับ แล้วกดคลิกขวา นะ แล้วกดตรง new แล้วกดตรง tag and document ตรงนี้นะฮะ กดคลิกเข้าไปนะครับ แล้วกด พิมพ์คำว่า patch นะครับ p a t c h แล้วก็ dot เปลี่ยนจาก txt นะครับ เป็น yml yml ตัวนี้แล้วกด enter นะฮะ กดคลิกไปนะครับ อ่า ซึ่งตอนนี้ผมมีอันแรกอยู่แล้วนะครับ มันก็เลยมีแค่อันนี้ เดี๋ยวผมจะลบอันแรกไปนะครับ เหลือแค่อันเดียว ปึ๊บ อ่า กดคลิกเข้าไปเลยนะครับ ใน y patch ตรงนี้ อ่า มันก็จะมีหน้าต่างโล่งๆตรงนี้นะครับ ก็ ให้ทำการก๊อปรหัส นะ ก๊อปรหัสนะครับ ถ้าเราต้องการจะเพิ่ม patch ในเกมตัว Persona แล้วกันนะครับ ก็ทำการกดไปที่เลข สามสิบแปด ตรงนี้นะครับ มันก็จะเด้งไปที่ของเกม Persona นั้นเลยนะครับ แล้วกดตรง expand ตรงนี้นะครับ ให้ทำการกด Ctrl A ไม่ใช่สิ กดลากนะครับ กดลากมันลงมาล่างสุดเลยนะ กดลากมันลงมาล่างสุดเลย โอ้มันค่อนข้างจะ เยอะน่าดูเลยนะ เพราะว่ามันมีการแก้ไข patch ในหลายเวอร์ชันนะครับ อ่า ก็กด Ctrl C นะครับ เพื่อทำการก๊อปมันมาทั้งหมดนะครับ แล้วก็มาวางในนี้นะฮะ อืม อ่า แล้วก็ให้เรา ให้เราเอ่อก๊อปตรง เวอร์ชันตรงนี้ไปด้วยนะครับ ตรงเวอร์ชัน หนึ่งจุดสอง นะฮะ ให้เราก๊อปตรงนี้ไปด้วย แล้วก็ ให้เข้าไปที่ไฟล์ patch yml เหมือนเดิมครับ ให้เราทำการกด enter สอง ครั้ง หนึ่ง สอง แล้วก็ก๊อปมันไปวางนะครับ แล้วกด ไฟล์แล้วกด save นะครับ เพื่อทำการใช้ตัว patch ตัวนี้นะครับ อันนี้เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จนะฮะสำหรับการเพิ่มตัว patch ตัวนี้นะครับ ต้องย้ำด้วยว่าเพื่อนๆต้องเพิ่มตัวเวอร์ชัน หนึ่งจุดสอง เลยนะ เพื่อไม่ให้มัน ผิดพลาดภายในโปรแกรมนะครับ อ่า ประมาณนี้นะ อันนี้คือผมเพิ่มแค่ patch ตัวเกมเอ่อ Persona เท่านั้นนะ ถ้าเพื่อนๆต้องการจะเพิ่ม patch เกมอื่นๆนะครับ อย่างเช่นพวกเกม God of War Gran Turismo หรือว่าจะเป็นเอ่อ Demon Soul นะ เอ่อ Dark Soul นะครับ แล้วก็ Demon Soul เนี่ยสามารถเพิ่มได้เหมือนกันนะครับ ก็ทำคล้ายๆกับที่ผมได้ทำการก๊อปตัวเกม Persona ไปเลยนะฮะ คล้ายๆกันก๊อปโค้ดมันเข้าไปในตัว ไฟล์ patch yml ที่เราได้ทำการสร้างไว้นะฮะ ก็ทำการกด save ไปนะครับ กดไฟล์แล้วกด save ก็คืออันนี้ตัวอย่างก็คือผมจะใช้ แค่เกมเอ่อ Persona อย่างเดียวนะ อ่าส่วนวิธีใช้เนี่ย หลังจากเราทำการเซฟเรียบร้อยนะครับสำหรับ patch yml นะครับ ก็ทำการ Copy มันไปนะครับ กด Ctrl C นะ ทำการ Copy มันไปวางในโฟลเดอร์ patch ตรงนี้นะครับ แล้วกด Ctrl V ไปเลยนะครับ เพื่อทำการวาง patch สำหรับใครที่ต้องการจะ ใช้ patch ที่มันรวบรวมทั้งหมดแล้วนะครับ ก็คือ patch ที่ผมได้รวบรวมมีตั้งแต่เกม ตั้งแต่เกมแรกเลยนะครับ ตั้งแต่เกมที่หนึ่งถึงเกมห้าสิบแปดเลยนะ พอดีรวบรวมมาเรียบร้อยตั้งแต่เกม How to use ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ไปจนถึงเกมสุดท้ายนะครับ เกมที่ห้าสิบแปดเนี่ย ผมได้ทำการรวบรวมโค้ดทั้งหมดไว้ในไฟล์เดียวกันแล้วนะครับ ก็คือเป็นไฟล์ตัวตัวนี้นะครับ นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ DOWNLOAD ไว้เพิ่มเติมแล้วกันที่ใต้คลิปแล้วกันนะ เพื่อนๆสามารถไป DOWNLOAD เพิ่มเติมได้นะ ก็คือเป็น patch รวบรวมเกมทั้งหมดเอาไว้ในที่เดียวนะ ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ ที่ผมทำนี่ก็คือตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะครับ วิธีการเพิ่ม ตัวไฟล์ patch ภายในเกมนั้นๆนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ เพิ่ม patch นะ อ่าหลังจากเราทำการ ก๊อปไฟล์ patch มาเรียบร้อยแล้วครับ ในเข้ามาในโฟลเดอร์ patch เนี่ย ก็ทำการเปิดตัวโปรแกรม Rpcs สาม ขึ้นมาเลยนะครับ ให้ไปที่ Manage ไปที่เกม patch อืม ถ้ามัน ไม่มีปัญหานะ ตรงนี้มันจะขึ้นเป็นตัวไฟล์เกมตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูถ้าเราไม่เพิ่มตัว ถ้าเราไม่เพิ่มตัวเอ่อเวอร์ชัน หนึ่งจุดสอง เนี่ย มันจะมีปัญหาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองลบเวอร์ชัน หนึ่งจุดสอง ไปแล้วกด save นะครับ และกดไปที่ Manage ไปที่เกม เห็นไหมมันจะมีปัญหานะครับ ถ้าเราไม่เพิ่มเวอร์ชัน หนึ่งจุดสอง ไปนะครับ ก็ให้เราทำการเพิ่ม เวอร์ชัน หนึ่งจุดสอง ไปเหมือนเดิมนะครับ กด enter สองครั้งแล้วกดเพิ่มเวอร์ชัน หนึ่งจุดสอง แล้วกด save นะครับ เหมือนเดิมครับไปที่ manage ไปที่ Game Patch เห็นไหมมันก็จะไม่มีข้อความแจ้งเตือนนะก็ใช้งานได้ปกติเลย เราสามารถติ๊ก Overlay Show ตรงนี้ได้นะครับ อ่าเพื่อให้มันแสดงเกมที่เรามีอยู่ใน list ตรงข้างบนนี้นะครับ ก็คือตอนนี้ผมมีเกมที่มันรองรับตัว patch เนี่ย มีแค่เกม Persona อย่างเดียวนะครับ ที่มันรองรับนะครับ เกมพวก Tekken กับเอ่อ Destiny ตรงนี้มันไม่รองรับนะ มันก็เลยไม่แสดงในรายการตรงนี้นะ แต่ว่าถ้าเราไม่ติ๊กตรงนี้มันก็แสดงเกมที่มันเอ่อที่ patch มันรองรับทั้งหมดนะเอ่อเช่นเกม Demon Soul Dark Soul เกมอะไรอีกอะ JoJo Hatsune Miku Gran Turismo ครับแล้วก็เกม Persona Nier นะฮะแล้วก็เกมอะไรอีกอะอ่าประมาณนี้ก็อันนี้คือเกมที่มันรองรับนะครับ อันนี้ The Last of Us ด้วยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเกมที่ผมมีตอนนี้ก็คือเกม Persona ห้า นะครับอ่าถ้าเราจะใช้ patch ตัวนี้ก็คือให้ทำการกด double click สองครั้งอ่าเออคลิกครั้งเดียวก็ได้นะ แล้วกดคลิกอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าตรงนี้มันจะเป็นเวอร์ชันของตัวเกมนะครับ ให้ดูดีๆ ตรงนี้จะเป็นเวอร์ชันนะ มันจะมีบอกเวอร์ชันตรงนี้อยู่ serial นะครับ เป็นเวอร์ชันแปดสี่แปด ตรงนี้นะครับ ดูจากข้างหลังตรงนี้นะเป็น แปดสิบแปด ถ้าเราจะใช้โค้ดตรงไหนนะครับ ใช้ patch ตรงไหนแล้วก็ติ๊กตรงนั้นเลย ตอนนี้ผมจะใช้เป็น หกสิบ เอฟ พี เอส ก็ติ๊กตรง หกสิบ เอฟ พี เอส แล้วก็ skip intro ก็ติ๊กอ่า skip intro ตรงนี้นะครับอ่าประมาณนี้ ในส่วนตัวเลือกอื่นถ้าไม่ใช้ก็ไม่ต้องติ๊กมันนะครับ หลังจากเราติ๊กเราใช้ หกสิบ เอฟ พี เอส กับตัว skip intro เนี่ย เราก็ทำการกด apply ไปแล้วกด save นะครับ เพื่อทำการใช้มันนะครับ และทำการกด boot มันเลยนะครับ แค่นี้เองนะครับสำหรับการใช้ตัววิธีการใช้ patch นะครับ เพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆ แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพภายในเกมนั้นๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะไว้เจอกันในคลิปตัวต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ